ชุดนี้ก็เป็นพลอยแดงอาฟริกาโบ บอโมสมิธสีชมพูนะครับ สีชมพู ใสสว่าง สีออกหวานนะชมพูออกหวานคล้ายๆท็อฟฟี่เลยครับ เป็นพลอยแท้นะครับ ไม่ใช่พลาสติกหรือกระจกมาใส่สีนะครับเป็นเนื้อพลอย จาก บ่อแอฟริกานะครับ เราก็มี เป็นพลอยตัวอย่างสนใจก็โทร 087-1505601 พลอยสีชมพูนี่ก็สวยนะครับ ชมพูมีทั้งชมพูสดชมพูใส สวยแล้วมีความ หวานนะครับใส่แล้ว มีความรู้สึกสว่าง เด่นนะครับพลอยชมพู ชุดนี้ก็สวยนะครับ